งานก็ดีอะไรก็ดีก็พูดจาก็โอเคอะค่ะก็เลยติดต่อให้มาทำดูแต่ส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีตัวอย่างให้เราดูแต่นี่เราก็ตรงนี้เขามีตัวอย่างให้เราดูอะก็โอเคค่ะ
<chuckles> ครับขอบคุณครับ <chuckles> ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ผมสถาปนิกเพิร์ทพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Viva Condo บริเวณสาทรนะครับจะอยู่บริเวณถนนคลองสานซึ่งเป็นบริเวณทางหลักนะครับ จากถนนคลองสานนั้นก็ตรงเข้ามาได้บริเวณซอยธนบุรี 1 นอกจากนี้นะครับตัวคอนโดเนี่ยยังใกล้ BTS สถานีวงเวียนใหญ่ด้วย ลักษณะโดยทั่วไปของคอนโดเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ชั้น ห้องรวมทั้งหมดเนี่ย120 ห้อง ขนาดห้องประมาณ 35-37 ตารางเมตร นอกจากนี้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกในคอนโดนะครับก็ยังมีบริเวณห้องส่วนกลาง ซึ่งในห้องนะครับสามารถทำกิจกรรมได้ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นชมโทรทัศน์ อ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งนั่งพักผ่อนได้นะครับสไตล์ของห้องส่วนกลางเนี่ยก็คือจะออกแบบโดยสไตล์โมเดิร์นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลัง เอา facade อาคารเนี่ยไปติดให้ที่ห้องลูกค้าบริเวณชั้น 4 นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะขึ้นไปบนห้องของลูกค้า พอเตรียมอุปกรณ์เสร็จเราก็จะทำ facade ขึ้นไปติดตั้งต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้มาอยู่หน้างานแล้ว ซึ่งทางช่างเนี่ยกำลังติดตั้งหน้ากากอาคารหรือว่า facade นั่นเองนะครับซึ่งบานนะครับจะมีอยู่ 2 บาน บานหนึ่งมีขนาดประมาณ 50 คูณ 1 เมตร อีกบานหนึ่งมีขนาดประมาณ1เมตร20 คูณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ครับได้เข้ากรอบเข้าเฟรม พร้อมกับใช้ตะแกรงเหล็ก xs32 พร้อมกับไปอบสีเป็นสีขาวนะครับ หรือที่เรียกว่า powder coating นั่นเอง ตะแกรงนะครับไม่สามารถลำเลียงขึ้นผ่านลิฟต์โดยสารหรือทางบันไดได้ เพราะว่ามีขนาดใหญ่เกินไป ทางผมและทางทีมงานเนี่ยจึงได้ตัดสินใจที่จะมัดตัวตะแกรงกับเชือกเนี่ยและดึงขึ้นไปแทน โดยที่ต้องเอาตะแกรงไว้ข้างล่างและโรยเชือกลงมาเอานะครับและตอนนี้นะครับช่างเนี่ยก็กำลังทำการติดตั้งเฟรมตัวที่ 2 อยู่นะครับ ซึ่งเฟรมนี้นะครับจะมีขนาดประมาณ 1.2 คูณด้วย 2 เมตรนะครับ โดยช่างนะครับจะเจาะเฟรมแล้วก็ยึดพุกเนี่ยทั้งหมดอยู่ 4 รูนะครับ และตอนนี้นะครับผนังบังตาหรือ partition ของห้องคุณหงเนี่ยก็ได้ทำการติดตั้งเก็บงานได้เนียนกริบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าของห้องนะครับก็ได้คอมเมนต์เราไว้เรียบร้อยแล้ว จะคอมเมนต์ไว้ยังไงนั้นลองไปติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามวิลเลจ แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.siamsteelthailand